สวัสดีครับ ลดอายุได้ รู้หรือยัง วันนี้เป็นข่าวดีสำหรับ ใครบางคนหรือทุกๆคนที่รู้สึกว่า อายุตัวเองจะมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็แก่ลง เรื่อยๆทุกวัน รู้สึกไม่สบายใจ ที่อายุมันมากขึ้นต่อไปนี้ น้าไก่จะเล่าว่า อายุมันลดลงได้ หลายคนคงยังงง อายุมันจะลดลงได้ยังไง ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกันก่อนว่าวิธีคิดอายุเนี่ย ก็มี2แบบ แบบที่1ก็คือ อายุตามปฏิทิน เราก็เอา ปีพ.ศ.ปัจจุบัน ตั้งแล้วก็ ลบด้วยปีพ.ศ.ที่เราเกิด ได้เท่าไหร่ ก็คืออายุ ตามปฏิทิน เป็นตัวเลขที่บอกว่าเราเกิดมาอยู่ในโลกนี้ มานานกี่ปีแล้ว จริงๆเราไม่สามารถที่จะ ลดลงได้ เพราะว่ามันเป็นการคิดทางคณิตศาสตร์ นอกจากเราจะเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนวิธีคิด เช่น ปีนี้ 2563 เราเกิดเมื่อพ.ศ. 2511 ลบกันก็เหลือ 52 ปีก็คือ อายุน้าไก่ 52 ปีปีนี้ ต่อไปก็คือ ข้อที่ 2 อายุ ร่างกาย หรือว่า พูดในทางการ วิทยาศาสตร์ว่าอายุชีวภาพ พูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ biological age อายุชีวภาพเนี่ยมันลดลงได้ ก็คืออายุ ร่างกายของเรานั่นแหละ แล้วก็ในทางการแพทย์สามารถที่จะวัดอายุ ทางชีวภาพนี้ได้ ด้วย เขาเรียกว่าอะไรสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า Telomere จำง่ายๆว่า Telomere Telomere เป็น สิ่งที่อยู่ที่ปลายของโครโมโซม โครโมโซมคืออะไร เริ่มจากเซลล์ก่อน ในร่างกายของเราประกอบด้วยเซลล์ ในเซลล์ก็ประกอบ ด้วยนิวเคลียส ในนิวเคลียสก็จะมีโครโมโซมที่เป็นรูปเหมือนกับปาท่องโก๋ แล้วก็ในโครโมโซมก็จะมี บันไดวนๆๆเขาเรียกว่า DNA แต่ว่าเจ้า Telomere นี่มันอยู่ ที่โครโมโซมอยู่ที่ปลายของโครโมโซมทั้ง4อัน ทางการแพทย์สามารถวัด ความยาวของ Telomere ถ้า Telomere หดสั้น แสดงว่าอายุมากขึ้น มีวิธีที่จะทำให้ Telomere มัน ไม่หดสั้นหรือว่ามันยาวขึ้น ถ้า Telomere ไม่หดสั้น อายุเราก็ลดลง ถ้า Telomere ยาวขึ้นอายุเราก็ลดลง วิธีที่จะทำให้ Telomere มัน ไม่หดสั้นแล้วก็ยาวขึ้น ก็คือเป็นวิธีที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา นั่นแหละเช่น ข้อหนึ่งก็คืออาหาร การ ไม่กินอาหาร บางอย่างและการกินอาหารบางอย่าง อาหารที่ไม่ควรกินก็คืออาหารแปรรูปเช่นไส้กรอกหมูยอแฮม อาหารหวานจัดๆแล้วก็อาหารมัน มันจัด อาหารเค็มๆเฟรนช์ฟราย เค็มจัด อาหารที่ควรกินได้แก่ พืชผักผลไม้ แล้วก็อาหารที่มี กากใยเยอะๆข้อที่2การออกกำลังกาย ออกกำลังกาย อย่างน้อย30นาทีต่อครั้ง วันละอาทิตย์ละ 3-5 ครั้ง ข้อที่3มีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใส สดใสร่าเริง ไม่เครียด การสวดมนต์การนั่งสมาธิ ก็จะทำให้ มีอารมณ์ที่ดี ข้อที่4ก็คือการนอน นอนหลับให้เพียงพอ ก็คือนอนวันละ 6-8 ชั่วโมง และควรเริ่มนอนตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป เพราะในช่วง 5 ทุ่มจนถึงตี 2ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนทำให้ร่างกายดู แข็งแรงและก็อ่อนเยาว์ วันนี้น้าไก่ก็ขอให้ทุกคน มีอายุลดลงนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิป ต่อไป สวัสดีครับ